안녕요 <laughs> สัมวันนะครับกับดิกกี้ครับนะฮะแน่นอนฮะเทคนิคของเราวันนี้เนี่ยคือเราจะใช้ประสบการณ์อันสูงส่งนะฮะเขาพี่ป๊อปคำเกษมเนี่ยเป็นหลักในการเล่นแล้วก็เน้นความน่ารักของดิกกี้นะฮะในการโยนโบนั่นเองนะซึ่งจะทำให้คะแนนเราขึ้นหรือเปล่าเนี่ยฟังดูไม่ช่วยนะครัฟังดูไม่ช่วยอะไรครับแต่ว <ynam. S 1> ่าเราจะทยาเต machine, ็มที่นะเพื่อสัมวันละคันตุ่งกับครับก็ถ้าเกิดสัมวันลีลาดีนี่นะไม่ต้องหวังพื้นดิกกี้ครับเพราะดิกกี้เขาท่าเยอะมากนะ านนสายถ้าจะหวังคะแนนะฮะระหวังจากทีมนี้ได้จริงๆครับ <c oughs> <c oughs> ผมว่าได้ที่โหล <c> ่ <oughs> ผมนี่ลูกแรกไปเลยเท่าไหร่ล้านท่อไปเลยลูกแรกครัที่สองได้ลเดียวได้พินเดียวเองพินเดียวเดียวเป็นไงเป็นไงฮที่เหลือสองพี่นะครับอ่าก็คือที่เหลือก็จบหมนหมดอ่าน่าก็ถือว่าโอเคอ่ะโอเคีอก็โอเคอ่ะช่วยๆกันช่วยๆกันช่วกันเราไม่หวังชนะครับเราหวังแค่ว่าโยนโยนบินก็พอโอเคนะครับวันนี้เรามา บนะครับเพรวเป็นงานการกุศลนะครับเพราะฉะนั้นชน,นะหรือแพ้นะครับไม่เป็นไรครับตรัสู้ในใจครับ,ย,รบยัง บอลลี่ของพวกเราครับง่ายๆครับแค่เป็นส่งัวเองให้มาที่สุดใช่แล้วนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ลงเนี่ยก็เอาตัวเราถลายไปด้วยเลยไปด้วยเลยเราเอาเป็นที่ครับพวกใช่ครับการกุศลคเงาต้ารับเราไม่เราไม่คิดอะไรเลยเราคิดเงินอย่างเดียวคิดเงินอย่างเดียวอยากได้เงินมากไม่ใช่ไม่ใช่แล้วทำบุญลไม่ทำบุญเดี๋ยวนี้ผมรุ่นรับครับรู้ไหมว่าการที่เราได้พันมาพกเกับทั สุดจะเฮลก็คือเฮ้ยไม่มั่นใจแล้วจะได้เล่นหรือเปล่าอ่าก็โอเคครับมั่นใจมั่นใจอยู่ฮะว่ามั่นใจว่าจอจะเปิดหรือมั่นใจว่าจะชนะฮะมั่นใจว่าโอเคไม่คงไม่ที่หลอดอ๋ออ๋อคงไม่ที่หลอดประมาณนี้เป็นไงครับรู้สึกไงบ้างครับจอยังไม่ขึ้นฮะห้าสิบห้าสิบ <50 S 2> ห้าสิบโอแพ้ห้าสิบแล้วก็จะมีแพ้อีกห้าสิบก็มีแพ้ห้าสิบหมดเลยนี่คนนี้คนนี้ตัวความหวังทันีเหมือนกันพี่ปอของเราดีเจปอนะครับทันทีทันทีฮะทันทะีพี่ปอนี่คือถ้าเกิดสมมุติว่ายโยนไม่ดีเนี่ย <c oughs> ก็จะทุบพื้นทุบโต๊ะทุบอะไรอย่างงี้ไปนะฮะใช้เรียกว่าความเป็นยากุซ่านะครับเป็นไงครับมั่นใจไหมมัม่นใจตําร้อยค่ะอย่าฝากความหวังนะเป็นไงครับ กลับบ้านทันนะฮะกลับบ้านได้ไม่เป็นไรเรียกว่าเรายังไม่มานะฮะเราก็ยังไม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวขอทีมเราขอตัวไปลุ้นว่าเราจะได้เล่นเมื่อไหร่ก่อนนะฮะทีมดีเจครับสู้ครับ นทีมของเราคือทีม E D J นะฮะ E Gen ครับผม E w Generation ตอนนี้นะครับโยนไปแล้วหนึ่งรอบครับผมคุณกันทำไปกี่คะแนนครับ3พินครับผมครั้งแรกได้3พินครั้งที่2ล้างท่อครับคุณจอยุ่งนะครับยุ่งต่อแรกโยนได้3พินครับครั้งที่2เก็บได้เก็บได้หมดนะครับลุกนะฮะทีมของเราเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่ธรรมดาเพราะว่า7วันเนี่ยผมซ้อมหมดทั้งซ้อมมา7วันเลยนะครับ อันนี้หลุดมุกนะครับจริงๆเราต้องไม่ได้ซ้อมนะครับอันนี้หลุดหลุดมุกครับหลุดมุกไม่หาอะไรไปไม่เป็นเลยทีนี้ทำไงดีทีวนี้เราก็ไปเรื่องหน่งดีกว่านะเทคนิคมียังไงครับคุณอนๆครับเทคนิคของเรานะครับเทคนิคของเราคือโยนยังไงก็ได้ให้พินล้มเยอะที่สุดนะครับครับนี่คือเทคนิคของพวกเรามันก็ต้องเป็นอย่างนั้นที่เราไม่อนๆจะเข้าทำได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทฤษฎีอย่างหนึ่งคนระับปฏิบัติก Lan ็อีกเรื่องหนึ่งผมว่าคงอยากดูเลยใช่ไหมครับว่าหน้าตายแย่ๆแ,แบบนี้<ร>กับหน้าตาหล่อๆแบบนี้หน้าตาแย่ๆแบบนี้คุณมากครับอยากดูภาพ <im itation> ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมไปดูผมโยนดีกว่าครับดีครับ